สวัสดีครับสวัสดีตอนสวยๆไก่แม่ไข่กินเด้อครับมื้อ
นี่พ่อใหญ่ปอมกินต้มไก่พะนะ
เพราะว่า ตัวออกมากินต้มไก่แล้วตัวเอ้ย
สุกไป
ลางเทื่อก็กินปลา
อันนี้ต้มไก่
ลางเทื่อก็กินต้มไก่เฮานี่ล่ะ บ่มีบีหรอกไก่ ใส่ขวด กินแต่บีนี่ล่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องสุขุสุขคนจ้า ไปปอมเฮ็ดแนวกินครับ ไปใส่ด่างบ่ได้เนาะพ่อใหญ่
สวัสดีครับสวัสดีตอนสวยๆดังบ่ถือจักตัวมื้อนี้
<coughs> เป็นไงพ่อใหญ่
มันลึง
คนใส่หลายคักโพดเนาะ
คนหลายที่มื้อมื้อนี้หลายก็ซุมื้อเลย
เท่ แสดงว่าข้าวเน่าแล้วเพิ่นใส่ได้ไปทั่วเลยแม่นบ่
อืม
อืม
เริ่มใส่ได้แล้ว
ซุมื้ออั่นบ่มีหม้องใส่หลาย เพราะว่าว่าข้าวบ่ทันได้เน่าเนาะน้ำหัวกะท่วม
นี่ก็เฮ็ดไก่แม่ไข่กินเด้อครับมื้อนี้
นี่พ่อใหญ่ปอมกินต้มไก่พะนะ
เพราะว่ามันก็พอได้อยู่กินไป
ไก่
ไก่เลี้ยงดี
ไก่เหลืองงามเนาะพ่อใหญ่เนาะ
พระเจ้าก็ มาจองอยู่บึ้มๆอยู่เห็นมันกินข้าวกินน้ำมื้อนี้ก็ ขายให้ไปต้มกินแหน่พ่อเอ้ยพะนะว่า โอ้ก็ ผมก็เป็นคนมักเลี้ยงดี คือเลี้ยงสิ่งเลี้ยงของก็เลี้ยงคันอยู่บ้านก็เลี้ยงบ่ได้ครับพี่น้อง
โอ้มันคักไปตอนพ่อใหญ่
มันเด้ไก่กำลังสิไข่
มันคักเลยป๊าดตอนมัน อ่ะพี่น้องนี่ เป็นเลยพ่อใหญ่หมอเฮา
ถ้าพิสูจน์เหมือนกัน
โอ
แหว้
อันนี้มื้อนี้ต้มใส่ใบขามเด้อพี่น้อง
มื้อนี้เอาใบขามเด้อมื้อนี้
ได้ใบขามอ่อนฝนตกใส่ใบขามอ่อนปรุง
นี่ผสมจนว่า หมูสีขึ้นที่นี่
อ๋อ
เอาต้มไก่ แม่สาวเฮาเด้อครับ นี่ ตัวออกมากินต้มไก่แล้วตัวเอ้ย ผมเอ้ยไปจังได๋เนาะ เอา เดี๋ยว บ่สุกเร็วปานใดเด้ครับบ่ลวกปลาหมึกอ่ะ
เออ
เออวันนี้เราก็ต้องให้มันสุกซะกันละบาด
จ้า โอ้เสียงหมอปดไหมพ่อใหญ่
ว่าคนดังไฟใส่เนาะ
กันนะเปิดเบิ่งกันนะสุกไป
สุกคักสุกแนวแต่น้อย ใบขามจนมันบ่เหลือจักใบ
เสียออกก็ติพ่อใหญ่
ปานนี้ละ บ่บ่ออกแล้วสมใส่กันเลย
เออ
เอาบัดนี้เราสิเริ่มปรุงแล้วบ่นี่พี่น้อง นี่เกลือเด้อ เบิ่งแล้วมันสิสมหัวสมควรกันนั่นล่ะ
โอ้ เพิ่นว่าพ่อใหญ่นี่เข้มตลอดพะนะเพิ่นว่า
บ่มันอยู่กับ
<laughs>
มันอยู่กับอัน อันเป็น ที่เนื้อเป็นหนังดิเขาก็ใส่ได้ส่ำนั้นเด้
อิหยังก่อน จ้ะ
คันมันจางหลายมันก็บ่แซ่บ มันอยู่กับน้ำนี่ละ นี่ชูรสเด้อพี่น้อง ใส่น้ำจักหน่อย บ่น้อยแล้วนี่เอาจังสิได้กัน เอาปลาจักหน่อยนี่เขาบ่ได้ใส่ปลาแดกหรอก นั่นพอ
อืม
มาพักบัก ใส่หลอกผงเลยเด้อมันสุกแล้ว นี่คือผักอีตู
ไปยังอีกยอดหนึ่งอยู่ใส่เบิดแนวเอามาแล้วเสียดาย
นี่ใส่เลย
ทางอะเออ
อ่ะ น่ะ พอคนหลายสิบ่แซ่บ ซิมมันก็ได้บัดนี้ น้ำนี่เละมันจะแซ่บอยู่
อืมสี
เป่ากันเด้อ นั่น
เป็นไปจั่งใดพ่อใหญ่คือว่านั่น อืมนั่นพอดี
อ่อนไปจักหน่อยวะ
อ่อนจักหน่อยใส่น้ำปลาอีก
อืม นี่ตำปลามันบ่ดูเดือดมันเลยเกียนี่ละ
<laughs> อ่ะพี่น้อง
บ่ระเบือ มา
หาพาข้าวสู่กินจ้า
สุกแล้วบัดนี้
โอ้แล้วล่ะพี่น้อง แซ่บคักเด้อมื้อนี้เนาะพ่อใหญ่บ่ได้กินโดนแล้วเด้เฮา
จักเป็นไรดอกผมผมเป็นผู้เลี้ยงผมก็ บ่อยากกินกันปานใด ฮะ มาครับพี่น้องมันเป็นอาหารการกินนี่ละเฮาก็เลี้ยงไว้ถ่ายอยู่แต่กิน ตั้งแต่ไข่ก็ขาดตลาดเด้อครับซุมื้อนี้มันเลี้ยงบ่ทัน เจ้าไปหาซื้อก็บ่ได้
ไข่ ไข่เป็ดแพงพ่อใหญ่แผงละร้อยห้าสิบพู้นน่ะ
ป๊อด
ตั้งแต่เราเลี้ยงแผงละร้อยเราขายร้อยซาวเพิ่นก็ต่อร้อยเนาะ
โอ้ยเสียดายแต่ว่า
กินนำแน่น้ำ
อืม เฮ้ยก็ดื้อหัวไกลเด้อบัดนี้ เออของเขาบ่ได้พี่น้องเอ้ย
เทเบิดแล้วติพ่อใหญ่
อิหยัง
ไก่คือเฮ็ดเหี่ยซั่น ขวด
อืม บ่นั่น มันจาง เออ เนี่ย เจ้าปูสัง น้ำแจ้งก็ท่วมน้ำหนองท่วมก็ซึม เนี่ย ล้นฝายเด้อซึมแล้วแปะแปะแปะแล้ว
มื้อนี้คันแม่นฝนแรงมื้อคืนล้นเด้พ่อใหญ่มื้อนี้ฝนบ่แรงพี่น้อง
แต่มันปลายังบ่อนอยู่ใต้อันสะพานปลายปูอะมึงบ่แห้งเลย
ปลาโดด
มันปลานิ่นใหญ่ขึ้นมาให้ยังไงนี่
ป๊าด
สงครามดังขนาดเลยมึง ไปเห็นว่า เป็นปุ่มอยู่ดัง
อืม ไว้ปอมกินไต กินตับ เอาบีออกไป
บ่มีบีหรอกไก่
บ้า เพียบ่มีหยังใดออกปล่อยเพีย
เจ้าเฮ็ดเนาะให้เฮากินซุมื้อนี่ก็มีแต่บีไก่นั่นล่ะ ไก่เขาเจ้า แนวเขาเจ้าขาอยู่อั่น โรงฆ่าสัตว์เนาะ เขาเจ้าอาจสิกลัวเอาบีเด้ แล้วก็มามาเฮ็ดบีสำเร็จรูปใส่ขวดให้เฮา
ที่ว่า
มีแต่บีนี่ล่ะ
ที่ว่าเราบีงัวน่ะบ่
เออ ไก่มันหลายเนาะ แต่ว่าจักรถไว้ มันนี่บีมันก็ได้หลายแล้ว ลมวิววิว
เบิดบ่พ่อใหญ่สิเข้ามาอีกอยู่
ลมสิเบิดอยู่ดิ เพราะว่าลมตีกลับดิบัดนี้ลมหน้าแลนวาวดินี่ มันก็บ่ทันได้แน่นอนหรอกพี่น้องเพราะมัน ลมก็ปั่นป่วนอยู่บ่ถือว่าสิไปทางเดียวตลอด
อืม
สังเกตเบิ่งเฮาดังไฟเฮ็ดน้ำกินโลด
ควันอ่อนทิพย์อยู่
คันฝนถึงบ่ได้หลีฟ้าต้องสั่งนะ
ปีนั้นปีมันแล้งมันบ่สั่งเลยเดะพ่อใหญ่จำได้อยู่ มันไปเลย
ส่วนหน่อยส่วนหน่อยเด้อสิบ่สั่ง
บ่กลับมา
ผมว่าจะเฝ้าสั่งเถินน่ะดอก เฮ็ดถึงหน้าไว้ไก่ก็บ่นอนแต่ถึงหน้าที่มันนอนขึ้นนอนตึง สูงเหมือน เพราะว่ามีสิทธิ์ มันฝนตกสั่งเนี่ยมันสิลมสิหนาว ใกล้ได้เก็บบ่ยี่ดินล่ะ
ห้องห้างให้สองห้างมื้อเช้า
เนาะเพียกันมาขับรถเขากำลังสิออกห้อง ว่ากันเนาะดูเขาไปเก็บบ่เด้อเขา กินหม่อมปีเลยไก่เป็ดมันน่ะ อืมแพงร้อยห้าสิบมันรวมแต่มันเดี๋ยวว่า น้ำก็เจ้าเกี่ยวเขาแล้วไม่ผู้ใดขยันได้ได้เขาหลายที่พี่น้อง เพิ่นไปหาเก็บเอา ได้เท่าละห้าหกถุงปุ๋ยพุ่นน่ะ ผู้ใดเพิ่นบ่เลี้ยงไก่เพิ่นก็เอามาขาย
บ่ขายแล้วพ่อใหญ่มาไว้ถ้ากิน กะเฮ็ดให้ดอก
เมื่อกินได้แล้วเนาะข้าวเจ้าเฮาไก่จักไหมข้าวเหนียวเฮาไก่จักไหม
อืม
คันเฮาได้เก็บมาไว้ถ้ากินเฮา เฮาต้องเอาถุงไปอย่าใส่ปนกัน ตั้งหน้าเฮาไปถือ มองนี่ เขาเจ้าบ่หาเอาได้หมองจังหนึ่งเขาเจ้าเอารถเกี่ยวหนีเราหนีเลยเลยดิ
ตอนเราเราก็ยังบ่ไปหาเบิ่ง
เออ ผู้หนึ่งไปแทงปลาไหลเห็นถ้าเขาเจ้าพานเฮ็ดอิหยังวานขัวหอย ก็ไปเบิ่งแล้วเขาเจ้าหาเจ็บเขาได้ไหมอยากแซวๆอยู่ เขาหน้าปีเขาก็โลละแพงอยู่ดิโลละสิบบาทพุ่นเด้อ อืมหมดแดงไหม
เราเอาอั่นแป้งใส่ว่ามันตายเบิดแล้วนะ อืม
ว่าก็เป็น มั่วๆอยู่ดอกมึงนี่ก็ได้
คันนั้นก็สิตอนบ่าย
แต่บ่ฮู้กันจักสิตอนใดละ เป็นฟ้าฝนเอาแน่นอนบ่ได้หรอก โอ้สเปอร์ใส่ซาเล้งไงบัดนี้
ไปกดน้ำ <laughs> รองนายกตอนนั้นก็ไปเอาน้ำนั่นมากินคือกัน
<laughs> อืมหาว่าเนาะ
<laughs> โอ้ยบ่เสียดายรถบ่เอาชอปเปอร์ใส่ซาเล้งมา
บ่เสียดายดอก เสียดายหยังบ่ได้ถิ่มเนาะ มันได้ประโยชน์หลายตัว ใช้น้ำก็ได้ อืมสดน้ำเป็นไงได้บ่ เดี๋ยว สองตอนอิ่มเลย
พ่อใหญ่เพิ่นว่าใบเขียบส่ำกันกับสมุนไพรขาวพี่น้อง
แม่นก็ผมต้องผมสิออมใส่ปลาไหลดิเนาะ
เด้อ
ออมใส่ปลาไหลออมใส่ไก่แซ่บหยังที่ยอดมันน่ะ
อืม
ใบเหี่ยมก็เป็นยาเนาะ
คือสิเป็นซั้นล่ะ บ่ซ้ำซากน่ะ
สังเกตเบิ่งบ่งบ่กินที่ใบเขียบ <laughs> เจียงแท้ๆเด้
มันขิวเนาะ
อืม เอาหมดแดงก็บ่เปลี่ยนทางที่ต้นเขียบจักเที่ยดิ คันมาเขียบบ่สุกนี่จะคิดว่ามดแดงสิขึ้นไปไต่
เอาลืมเดี๋ยวเบิ่งเด้อบักเขียบน้อยหันไปไสไปไง
ก็หอกมาแล้วแล้ว
โอ้เลยบ่ได้กินจักเที่ย
ยามมาเพิ่มยองยองมาน้ำสายไฟนี่แหละ มันคือเพื่อนดิ เนี่ยกันพ่อว่าจะ สำนีกันมาปุ๊บนี่
มันมันสิเป็นหน้าหน้าหนาวแม่นบ่
เหงาเรื่องกันใส่ไหลอยู่ดิ
มันนั่นดอกพ่อใหญ่
อาการยังก็เป็นคือก้อนนี่
อยู่ในบ้านมันแออัด อากาศบ่ถ่ายเทเห็นบ่ช่วงบ้านช่องเป็ดเป็นหวัดเราของเรายังบ่เป็น อากาศมันบ่ถ่ายเท อันนี้มันโล่ง
เงินเงินจุดเสียดายเสียดายไก่กำลังเป็นบ่าวสาวสิ เหงามือละหาตัวหกตัวจนหมดคอกเลยพี่น้อง
จนบ่อยาก
ไปเจ้าสิกินหลายๆมันตายเนาะตายหลายแม่มันบ่ซั่นน่ะ ตายเร็วบ่เกินไก่เด้บัด คิดว่าคนที่เลี้ยงไก่จังซี่วะสมัยสมัย
อืมพ่อใหญ่ อือ
ไก่เลยอยู่ดี เขาเจ้าสิมียาหยอดตะหน่อย โอ้ใส่เยอะ ต้มตั้ง ขามบ่ขามอยู่นี่ล่ะพี่น้องบ่ได้ไปไกลหรอกไปขามก็ได้ นี่แต่แล้วกินเลยอ่อม เถียงให้ถึงหน้าอยู่บัดนี้ แต่ว่าทางบ้านล่างก็ เพียงเคียงขึ้นก็มีแต่ซื้อล่ะพี่น้องผักหอมก็ได้ซื้อ ตะไคร้ก็ได้ซื้อ ข่าก็ได้ซื้อ ขึ้นมาอยู่พี่โอ้ย จะมันดีซะพวกไข่พวกตะข่าเฮาก็บ่ได้ซื้อนี่บัด
อืมเอาพ่อใหญ่เราค่ะ ป๊าดแซ่บคักเนาะพ่อใหญ่
โอ้คักอยู่
ไก่มันมันแหมพี่น้องแซ่บแซ่บอือ หนังไก่
อ๋อครับพี่น้องก็ได้เมื่อเหี่ยแตกเหี่ยสั่นลงมานี่ กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็สิ <coughs> เพลงไหนตั้งใดก็จังว่ากันเด้อครับเฮาก็พักผ่อนจักหน่อยซะกันนั่นล่ะกินข้าวอิ่มแล้ว เอามื้อนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮา มีโชคมีชัยกันสุผู้สุคนเด้อครับ ต้นเดือนสิ้นเดือนกลางเดือนขอให้โชคให้หมานผู้ซื้อ นั่นคือนี่ก็ขอให้ โชคดีสุผู้สุคนล่ะครับ สำหรับมื้อนี้ ถิ่นฐานบ้านเกิดเฮาก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ